วันนี้เรามาเที่ยวอุทยาน ประวัติศาสตร์เนาะ ชื่อคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยเนาะ ยกโป้ไว้นะ โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวกันนะ เดี๋ยวเจอกัน วันนี้มาถึงศรีเทพแล้วนะครับ เพื่อนๆ ไปเอาไม้เซลฟี่
สนุกกว่าใครเลยเว้ยเฮ้ย
<laughs> ลืมไม่ได้ครับ ไป ลูก ไม่ทิ้ง ไปดูลูกก็เดี๋ยว
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
หมากัดลูกอ่ะ
ไม่มีใครเลย
ไอ้ถิงมานี่
ไม่ทิ้งลูก ค่อยๆเดินลูก
มานี่เอาจีเล้งมาแล้วนะโอ้โหหมากัดแล้ว
ไม่ทิ้ง
บอกแล้วเขาวิ่งไปกัน อ้าวหมาอยู่ไหนคะนี่ไงหมา
ไม่ทิ้งมานี่ลูก ให้ป้าจับมือนะลูก
อุ้มไหมคะ
โอ้อุ้มเหรอลูก
นี่ นี่อุ้มเลยเอา
อุ้ม
อุ้มเอา
มานี่
วิ่งหนี
มานี่จะอุ้มเนี่ย
เอามานี่คะเอา
มาป้าอุ้มมือหนึ่งก็ได้มา
หมามาแล้วจับมาจับ
เออนั่น
อึ๊บ
แสดงว่าวันนี้มีงานแน่เลย
วันนี้มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ <laughs> ที่อำเภอศรีเทพนะ
ศรีเทพ
<laughs> นี่
ขนาดรูปของที่เป็นรูป เฉพาะรูปนะเพราะนั้นเฉพาะรูปเราก็ไม่ต้องทำกรอบอะไรมา
ไม่คะยงคะ
ของอุทยานวานจับรูปหน่อย
เวลากำหนดกรอบ
ป้าเห็น
เฮ้ยแต่เขาไปทำไง
เพียบ
มันต้องมีขอบขาว
ขอบขาว
ระหว่างพื้นเนี่ยระหว่างรูป
อีกเท่าไหร่
ขออนุญาตครับ เดี๋ยวป้าปิดรีบก่อน
มีงานอะไร มีงานอะไร
พอดีว่าเลี้ยงส่งพี่เขาจะย้ายค่ะ ไม่ค่ะเป็น
ลูก
ผู้ช่วยโบราณคดี
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ทิ้งมัน
เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้เอาน้ำไว้ เจ็บแล้วลูก ล้มเลยลูกฮะ
วาง
ไปจับลูกหน่อย
ล่มมา
น้ำไม่หาย วันนี้มากับพระอาจารย์ ไม่ทิ้งก็ซนเป็นพิเศษเลยนะครับ สีเทพวันนี้ออกเลยสีเทพ
มา โดนแน่
ไปตามพระอาจารย์
อาจารย์เอาน้ำไว้นี่จะได้เดินกลับ
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านสักหน่อย